มาแล้วคุณสามีเดินมาแล้ว หอบมาเลย <laughs> สามีบอก น่าพักก่อน น่าจะมีคลื่นบ้างบนเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น พระนอนหินนะคะ เหมือน หินนอนเหมือนพระเลย เห็นนอนเหมือนพระกำลังนอน เหมือนกันเด๊ะเลยค่ะ แดดมาแล้วแดด วันนี้ ขึ้นตอน3 โมง บรรยากาศ ร่มรื่นไม่ร้อนมาก เสียงจิ้งหรีด ไม่ใช่ เสียงจักจั่น อะไรคะ นั่งพักอีกแล้วค่ะ นี่วันที่2โอ้โห หัวใจเต้นเร็วมาก 123 122สามีบอกไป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  ขอพักอีกแล้วครับท่าน ขึ้นมาบนนี้ก็จะอากาศเย็นๆ ฝนลงเม็ดปรอยๆนะคะ แต่ว่าข้างล่างนี่ แดดจ้า คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ลูกหาบนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนขาขึ้นขาลงสำหรับคนเดินนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด-19 แล้วก็จะมีจุดปฐมพยาบาลนะคะ ไว้เป็นจุดเป็นจุด น่าจะน้องล้ม อ้าวสามีหาย อ๋ออยู่นู่นเดี๋ยวมาไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็น จุดพัก ทำบุญ พักเหนื่อยนะคะเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาธุ